Pitching will start. Three, two, one, go.
สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะครับพวกเรานะครับจากทีม Supra Coconut นะครับ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ครับ ครับตำบลที่พวกเรารับผิดชอบนะครับคือตำบลลิปะน้อยอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ พื้นที่ของตำบลนะครับจะเป็นพื้นที่ราบนะครับเต็มไปด้วยต้นมะพร้าวเป็นจำนวนมากครับ จากการลงพื้นที่ชุมชนนะครับพบว่ามีประเด็นปัญหาหลักสามประเด็นนะครับก็คือตำบลลิปะน้อยนะครับเป็นตำบลทางผ่านนะครับไม่โดดเด่นทางด้านการท่องเที่ยวนะครับและมะพร้าวและสินค้าที่แปรรูปมาจากมะพร้าวนะครับมีราคาตกต่ำนะครับประกอบกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลลิปะน้อยนะครับกำลังจะเลือนหายไป ทางทีมนะครับเลยมีวิธีการแก้ไขปัญหานะครับโดยการอบรมความรู้เรื่อง High Value High Value Marketing Co-creation นะครับเพื่อทำให้ศิลปะและวัฒนธรรมของชาวลิปะน้อยนะครับมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับ สร้างเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับโดยมีมะพร้าวเป็นตัวเชื่อมในการโปรโมทศิลปะและวัฒนธรรมของตำบลครับ สร้างแคตตาล็อกการท่องเที่ยวนะครับโดยการรวบรวมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับมาเป็นหนังสือนะครับสามารถให้นักท่องเที่ยวนะครับเลือกตามจุดต่างๆนะครับมาประกอบเป็นเส้นทางของตัวเองได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นสายชิมช็อปหรือ adventure ก็มีมาให้เลือกครับ จะทำบล็อกนะครับและ พี อาร์ สื่อออนไลน์ในการโปรโมทครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับของการพัฒนาคนในชุมชนครับ เส้นทางท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับจะประกอบไปด้วยเส้นทางจักรยานนะครับโดยนักท่องเที่ยวนะครับสามารถปั่นจักรยานชมสวนมะพร้าวนะครับเรียนรู้สายพันธุ์และวิธีการเพาะพันธุ์มะพร้าวครับชมการเลี้ยงผึ้งในสวนมะพร้าวครับ ชมการบอกมะพร้าวแบบดั้งเดิมของโบราณของชาวสมุยครับชมการแปรรูปมะพร้าวครับ เส้นทางท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของเส้นทางจักรยานนะครับ นอกจากเส้นทางจักรยานนะครับยังมีกิจกรรม Cooking Class นะครับโดยจะมีคอนเซ็ปต์ที่ว่า Local Food Good Taste นะครับนักท่องเที่ยวจะได้เรียนรู้และลงมือทำจากอาหารพื้นบ้านนะครับวัตถุดิบพื้นบ้านของหวานลือชื่อนะครับเมนูเด่นของตำบลนะครับคือแกงเหม็งพร้าวครับหวายคั่วกะทิยอดมะขามผัดหมี่สมุยขนมโคและกะละแมครับ นี่จะเป็นแนะนำการท่องเที่ยวนะครับ แผนการดำเนินงานในอนาคตนะครับทางทีมนะครับร่วมกับศูนย์ความเป็นเลิศด้านนิเวศวิทยาพยากรณ์และการจัดการมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับ กำลังพัฒนาของในส่วนของการปล่อยแตนเบียนกำจัดหนอนหัวดำนะครับกาแฟดำน้ำกะทิครับ แล้วก็ ในส่วนของแพคเกจจิ้งกะละแมนะครับ คุณค่าที่ส่งมอบนะครับ โครงการ ยู ทู ที นะครับได้ส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน ให้มีความแข็งแรงและยั่งยืนนะครับ โดยให้ความรู้เรื่องการขายสินค้ารูปแบบออนไลน์นะครับ อีกทั้งยังจัดทำเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากเสร็จสิ้นโครงการ ยู ทู ที แล้วนะครับ ชาวบ้านและชุมชนนะครับ ก็ยังมีเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ ไว้ขายเพื่อนำรายได้เข้าสู่ชุมชนอย่างยั่งยืนครับ จุดเด่นนะครับทางทีมนะครับได้เปลี่ยนจากแนวคิด ได้เปลี่ยนเป็นแนวคิด less for more นะครับ คือการขายถูกแต่ต้องขายเยอะมาเปลี่ยนเป็นขายเพิ่มขายเพิ่มมูลค่านะครับ โดยทุกผลิตภัณฑ์และบริการของตำบลนะครับ เราจะใช้ความหวานจากน้ำตาลช่อดอกมะพร้าวนะครับ ไม่ผสมน้ำตาลทรายเพิ่มนะครับ ผู้ป่วยเบาหวานสามารถทานได้ครับ นักท่องเที่ยวนะครับ สามารถลงมือทำทุกกิจกรรมของตำบลได้จริงๆครับ เพื่อเรียนรู้และซึมซับวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวลิปะน้อยให้ได้มากที่สุดครับ ขอขอบคุณทีมงานและอาจารย์ที่ปรึกษาครับ ทีมพี่เลี้ยงจากอพชทุกท่านครับ ท่านคณะกรรมการครับ ทั้งหมดนี้นะครับ คือเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์โดยมีมะพร้าวเป็นตัวหลักนะครับ ผมในฐานะตัวแทนของทีมนะครับ ขอฝากเส้นทางท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ของตำบลลิปะน้อยนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจท่านคณะกรรมการทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมนี้ด้วยนะครับ Supra Coconut ครับ เวลายังเหลืออีกด้วยนะครับ เวลายังเหลืออีกด้วยนะฮะเป็นการพัฒนาและยกระดับนะครับการท่องเที่ยวแบบทุกรูปแบบเลยนะฮะในพื้นที่ของทีมนี้นั่นเองเลยครับและตอนนี้ฮะทางคณะกรรมการนะครับก็กำลังดูใบปลิวเนาะในการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับเอาละครับท่านคณะกรรมการนะครับตอนนี้เชิญซักถามได้เลยครับ
สอบถามนิดนึงครับคืออย่างตอนนี้ถ้าเกิดว่าคนไปที่สมุยเนี่ยก็จะวางแผนที่จะไปเที่ยวทะเลหรือไปเที่ยวตามสถานที่ท่องที่ที่เป็นแลนด์มาร์คต่างๆเนี่ยเรามีแผนยังไงครับที่เราจะดึงดูดนักท่องเที่ยวเนี่ยมาที่ลิปะน้อยครับ
ขอโทษครับขอคำถามอีกครับ
ก็คือเราจะปกติเวลาคนไปสมุยเนี่ยเขาก็จะไปเที่ยวตามเส้นทางที่เขารู้จักกันอยู่แล้วหรือเส้นทางที่บางกอกแอร์เวย์พาไปแบบนี้ครับแล้วเราจะมีวิธีการเชิญชวนหรือจูงใจยังไงให้เข้ามาที่ลิปะน้อยครับ
คือทางเราจะมีเพจเพจของตำบลลิปะน้อยอยู่ครับเป็นเพจสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็การขายแพคเกจจิ้งเกี่ยวกับกะละแมตัวนี้ด้วยครับคือลูกค้าสามารถเอ่อดูในเพจเราหรือว่าทางสื่อออนไลน์ต่างๆได้ด้วยครับ
อันนี้ขอถามเป็นข้อมูลของพื้นที่อะค่ะก่อนโควิดเนี่ยปกติคนที่นักท่องเที่ยวที่ไปที่สมุยส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติหรือคนไทยแล้วก็เอ่อปกติเขาใช้เวลาอยู่ที่สมุยกี่วันแล้วเราตั้งใจจะไปแถบกลุ่มนี้อยู่แล้วเอ่อเราได้มีการเชื่อมต่อกับพวกโรงแรมหรือรีสอร์ทที่เอ่อคนกลุ่มนี้อาจจะไปพักเยอะๆไหมคะ
ในส่วนของภาคีเครือข่ายการท่องเที่ยวใช่ไหมครับ ทางทีมนะครับได้ประสานงานและก็ติดต่อเป็นทำ เอ็ม โอ ยู กับทางโรงแรมครับ โดยเป็นการโปรโมทหน้าโรงแรมไม่ว่าจะเป็นแผ่นพับใบปลิวหรือว่าคลิปโปรโมทการต่างๆตามสนามบินอะไรพวกนี้ครับ
แล้วนักท่องเที่ยวปัจจุบันของสมุยไม่ใช่ปัจจุบันก่อนโควิดอะค่ะ
ครับ
เออคือเข้าใจแต่กลัวเข้าใจผิดเข้าใจว่าส่วนใหญ่เป็นคนต่างชาติแล้วก็อยู่นานเออแสดงว่าช่องทางเอ่อการเตรียมเรื่องชุมชนหรืออะไรเงี้ยการมีภาษาอังกฤษหรือว่าทำให้เอ่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คนในชุมชนสามารถเล่าเรื่องหรือว่าทำกิจกรรมเหล่านี้ได้เป็นภาษาอังกฤษก็จะเป็นเรื่องสำคัญตรงนี้ได้เตรียมไว้อยู่แล้วไหมคะ
ตรงนี้ได้มีมัคคุเทศก์ตัวน้อยของทางชุมชนอยู่แล้วครับซึ่งชาวบ้านของในชุมชนเนี่ยครับอย่างเช่นตัวแทนของวิสาหกิจหรือว่าหัวหน้าวิสาหกิจชุมชนนะครับหรือว่ามัคคุเทศก์อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ได้มีการอบรมให้ครับภาษาอังกฤษอะไรก็เขาก็ได้อยู่อยู่แล้วครับ
แล้วระหว่างที่เรากำลังรอนักท่องเที่ยวจากต่างชาติกลับมาซึ่งอาจจะต้องอาจจะมี lag time อีกเป็นหลายเดือนอาจจะเป็นปีอะค่ะตรงนี้เนี่ยมองว่าจะทำยังไงให้มันมีกิจกรรมเอ่อคือชุมชนเริ่มสร้างรายได้ได้บ้างระหว่างที่ยังการท่องเที่ยวมันยังไม่กลับมาเต็มร้อยอะค่ะ
ในส่วนการทดแทนการท่องเที่ยวที่จะกลับมานะครับทางทีมนะครับได้พัฒนา packaging กะละแมนะครับโดยการใช้ vacuum นะครับหรือว่าสุญญากาศนะครับ ไม่ให้อากาศเนี่ยมันสัมผัสกับเนื้อกะละแมนะครับทำให้ยืดระยะเวลาในการเก็บรักษานะครับแล้วก็ส่งขายไปยังต่างประเทศครับอย่างเช่นประเทศจีนนะครับที่เป็นตลาดใหญ่ของการขายอยู่แล้วครับ
คือตอนเนี้ยถ้าจะไปเที่ยวเนี่ยต้องติดต่อใครยังไงอะ
ตรงนี้นะครับมันจะมีเพจอยู่ครับ
จะไปจริงอะเนี่ยเนี่ยกำลังดูเนี่ยไทย เอ บี ซี
ตรงนี้ท่านคณะกรรมการนะครับสามารถออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวของตัวเองได้เลยนะครับแล้วก็ติดต่อกลับมาทางตัวแทนทีมก็ได้ครับหรือว่า add add ไลน์เบอร์ในแผ่นพับก็ได้ครับ ใช่ครับ
แล้วที่บอกว่ากะละแมกะละแมของเราเนี่ยใช้น้ำหวานจากดอกมะพร้าวเนี่ยฮะแล้วถ้าเกิดเป็นกะละแมที่อื่นในในในเกาะสมุยเนี่ยเขาใช้น้ำตาลทรายหรือว่าใช้น้ำหวานจากดอกมะพร้าวเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ก็คือเขาใช้ที่อื่นเขาใช้น้ำตาลทราย
ใช่ครับ
แล้วชิมแล้วรสชาติต่างกันต่างกันต่างกันเยอะไหมฮะหรือว่าเหมือนกันรสชาติที่กิน
รสชาติมันจะเอ่อรู้สึกว่า drop ลงมาครับก็คือหวานน้อยตามคนอื่นนะครับถ้าเป็นหวานน้อยก็คือลดปริมาณน้ำตาลทรายลงมาครับ อืมแต่ว่าคุณค่าทางโภชนาการ ของเราอะครับมันจะมีประโยชน์เยอะกว่าครับ
ตอนนี้มันมีการท่องเที่ยวในประเทศหรือว่าในจังหวัดเอ่อมากน้อยแค่ไหนเหรอคะคือพอดีเป็นคนที่พยายามจะสนับสนุนธุรกิจในสมุยช่วงปีที่ช่วงโควิดกินกะละแมต่อกันมาหลายเดือนแล้วเพราะว่าทุกคนก็ขายกะละแมเพื่อเอาตัวรอดใช่ไหมคะเอ่อก็เลยอยากรู้ว่าเอออย่างในแผนระยะสั้นหนึ่งปีเนี่ยเอ่อคิดว่าจะทำอะไรยังไงได้บ้างนักท่องเที่ยวในประเทศไหมหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้ยังมีคนอยากกินกะละแมเขาจะกินกะละแมกันเยอะมากเลยค่ะสมุย
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับทางสมุยเนี่ยได้เข้าสู่โครงการสมุย พลัส นะครับแล้วก็ตอนนี้ทางวิสาหกิจชุมชนนะครับได้มาตรฐาน เอช เอส เอ นะครับก็คือชาวชุมชนนะครับมาตรฐานความปลอดภัยเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวในช่วง next normal ที่จะที่จะเปิดเต็มรูปแบบครับ ครับผม
โอเคค่ะ
เออทราบมาว่าตั้งแต่เดือนนี้ค่ะที่เราเปิดประเทศนะคะสมุยเป็น destination ที่ฮอตมากๆนะคะทีเนี้ย พวกเราจะจะ grab opportunity ตรงนี้ยังไง ให้กะละแมเราหรือผลิตภัณฑ์ของเราหรือทริปของเราเนี่ยมันโดดเด่นขึ้นมาเหนือทริปอื่นๆที่เขาจะแย่งกัน หลายอันมากใช่ไหมคะเพราะว่าตอนนี้มีนักท่องเที่ยวเข้าทุกวันเลยแล้วก็เข้าใจว่าโรงแรมก็เกือบเต็มด้วยนะคะแต่เราจะถูกจะถูกเขาเรียกว่าจะถูกมองเห็นไหมจะมีสปอตไลท์ไปถึงหรือเปล่านะคะตรงเนี้ยพี่ว่าโจทย์จริงมันมาแล้วอยากฝากว่าถ้าพวกเรา ตอนนี้ไม่แน่ใจว่าได้ได้ได้ทำการบ้านไว้หรือยังมีไอเดียยังไงบ้างไหมคะ
ตอนนี้นะครับสถานที่ท่องเที่ยวอื่นๆของสมุยครับเหมือนว่าเขาปิดตัวไปและกำลังจะฟื้นฟูใช่ไหมครับอาจจะใช้ระยะเวลาพอสมควรครับที่จะกลับมาเป็นปกติใช่ไหมครับถ้าโครงการนี้ได้รับการสนับสนุนนะครับแล้วก็มีการปรับพื้นที่หรือว่าการเตรียมความพร้อมเข้าสู่นะครับมันก็จะเป็นโอกาสของของชุมชนนี้ครับ
ค่ะก็อันอันนี้หมายความว่าทีมชุมชนยังไม่ได้
หมดเวลาพอดีนะครับ
ยังไม่ได้มีมีมีแผนลงไปใช่ไหมคะ
ตอนนี้ทดลองขายเรียบร้อยแล้วครับ
ขอโทษทีค่ะอ่า
ขอบคุณครับ